ThaiFranchiseTV.com สาระดีๆ วาไรตี้ธุรกิจสำหรับ SME และ Franchise
ไม่จำเป็นเขาก็ไปหาชาวเลโดยตรงถูกไหมแต่ลูกค้าของเราคือคนต่างถิ่นเพราะฉะนั้นเราต้องตอบคำถามคนต่างถิ่นให้ได้ว่ามันดียังไงนี่คือสิ่งที่อิสเมกมากระทุ้งเราอะค่ะว่า
ค่ะ อืม
แล้วเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้นี่เขาอยู่ต่างถิ่นแค่ไม่ต้องมากนะอย่าว่าแต่อยู่กรุงเทพเลยแค่เขาอยู่ตรังอยู่ที่อื่นอะที่ข้ามจังหวัดอะเขายังไม่รู้เลยว่าไอ้ภูมิปัญญาชาวเลมันดีถูกไหมแล้วไอ้คนที่มันข้ามน้ำข้ามทะเลมาเขาจะรู้ไหมเนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องตอบเขาให้ได้
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่เราว่าจริงเนาะ เราต้องมานั่งคิดแล้วว่าเรา
ทำยังไงเขาเชื่อเราให้ได้
ใช่
อ่า
เรารู้ว่าดีอยู่
ตรงนี้พี่ลีบอกนะสำคัญนะ เราสังเกตว่า SME ของเราเนี่ยทุกคนจะบอกว่าของฉันดีเราภูมิใจมากเลย
ค่ะ
พี่ไม่โทษใครนะพี่ไม่โทษใครเพราะพี่เขาคิดแบบนั้นว่าของฉันดีฉันภูมิใจในท้องภูมิปัญญาของท้องถิ่นฉันของฉันดีของบ้านฉันดี
ของดีอยู่แล้ว
ของพวกเราดีแต่ว่าแล้วคนอื่นล่ะ
ค่ะ เขาอาจจะไม่ได้คิดแบบเรา
เขาไม่ได้คิดอย่างเราเพราะเขาไม่รู้จักเราไงถูกไหมเพราะฉะนั้นเราต้องกลับมาคิดใหม่ ว่าพวกเรารู้อะไม่เป็นไรของตาย แต่ทำยังไงให้คนต่างถิ่นต่างที่เขารู้ว่าของเรา
หมายถึงว่าน้ำยา8ชนิด ครับ ทุกเช้า เพราะว่าคนไทยเนี่ยเราหลอกเรื่องความสดไม่ได้
ครับผม
เราเก็บแกงข้ามวันลูกค้ารู้ เพราะฉะนั้นของผมเนี่ยทำใหม่สดทุกวัน นั่นคือสิ่งที่ผมอยากบอกสำหรับคนที่จะเริ่มเป็น S คุณไม่ต้องไปห่วงเรื่องอื่น
ครับ
คุณห่วงเรื่องเดียวเลย ว่าผลิตภัณฑ์ของคุณเนี่ย คุณใช้มันได้ทุกวันไหม ถ้าคุณใช้ได้มันได้ทุกวันนะ ผมว่า คุณกำลังชนะ แล้วคุณกำลังโต แต่ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งคุณชิมเอง
ครับผม
คุณก็บอกว่าคุณไม่อยากกินแล้ว คุณเบื่อ คุณจะไปขายใคร
ครับใช่พอถ้าตัวเองเบื่อแน่นอนลูกค้าก็คงต้องคิดเหมือนกันนะฮะ
เบื่อครับ ใช่ครับ
เอาละฮะก็ได้ความรู้พอหอมปากหอมคอนะฮะถ้าใครที่อยากรู้เพิ่มเติมมากกว่านี้นะฮะก็แวะมาที่บูธของเราธนาคารกรุงไทยได้นะครับผมไม่รู้ว่าพี่หนุ่ยยังอยู่อีกนานหรือเปล่าถ้ายังอยู่ก็อาจจะได้พูดคุยกับพี่หนุ่ยนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเวลาของเรามีไม่พอเดี๋ยวก่อนจะจากกันไปเดี๋ยวให้พี่หนุ่ยแจกเก้าอี้ตัวนี้ให้กับลูกค้าของเราสักหน่อยดีกว่านะครับประชาชนที่ชมเราอยู่นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตถามคำถามง่ายๆใครตอบได้นะครับเดี๋ยวจะให้พี่หนุ่ยเป็นคนมอบเก้าอี้สนามนะครับจากธนาคารกรุงไทยไปเลยนะฮะอยากจะถามว่าเมื่อกี้เล่ามาตั้งนานแล้ว FN Factory Outlet นะครับผมอยากจะถามว่า FN Factory Outlet มีอายุกี่ปีแล้วครับ เอาคนนี้เนี่ยกี่ปีฮะ กี่ปีนะครับ ปีที่13แสดงว่าตอนนี้12ปีเข้าปีที่13เป็นคำตอบที่
ถูกต้องนะครับ
ถูกต้องนะครับเชิญเลยฮะเชิญขึ้นมาบนเวทีเลยครับผม เดี๋ยวรบกวนพี่หนุ่ยนะครับผม เป็นตัวแทนนะฮะในการมอบเก้าอี้สนามให้กับพี่สุดสวยซะหน่อย นะฮะแล้วก็เวลาของเรานะครับไม่พอนะฮะต้อง จบลงนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวขอมอบเก้าอี้ก่อนนะฮะ ตรงนี้เลยได้ฮะตรงนี้ได้ฮะ เดี๋ยวถ่ายภาพเก็บเป็นที่ระทึกด้วย <laughs> ถ่ายภาพเลยครับ ต้องฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับทุกๆคนนะครับผมฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับธนาคารกรุงไทยนะฮะเปิดให้บริการทุกๆคนอยู่แล้วนะครับ
หลายท่านใช้กลวิธีในการหลอกผมแต่ผมรู้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ผมถือว่าผมปล่อยไปก่อนนะผมเห็นนะในกระเป๋ามีเยอะ กติกาครับให้หยิบได้ขึ้นมาแค่คนละ3ใบใครถือมากกว่านั้นโมฆะครับ3ใบพี่แบงค์20หยิบมาเลยคนละ3ใบใครมีเกินกว่านั้นไม่ให้รางวัลนะ เพราะมีคนมีเป็นปึ้งผมเห็นอยู่ สายตาผมดีมีคนมีเป็นปึ้งผมรู้ครับถ้ารู้ค่าเห็นครับยิ่งกว่าอับดุลอีก3ใบนะใครมีมากกว่า3ใบเก็บนะครับให้แค่3ใบ ให้แค่3ใบนะครับ ฮัลโหลครับ พันตำรวจโทอ๋อครับอ๋อใครกลัวคนโกงเลยโทรมาดักไว้ก่อน กลัวคนโกงสามใบสามใบนะสามใบพี่เลือกยังครับพี่ขอแค่สามใบสามใบนะชูเลยครับสามใบชูเลยสามใบสามใบสามใบนะ ใครจะถือสองใบก็ไม่ว่านะครับ ให้ถือสามใบแต่ใครจะถือสองใบก็ไม่ว่ามาแล้วนะมาแล้วนะมาแล้วนะ มาแล้วนะ มาแล้วนะ สามใบนะใครมากกว่านั้นนะเห็นชุบชับชุบชับนี่เข้าถึงตัวเลยนะ เดี๋ยวให้นี่เลยให้ดาบมาล็อกกันเลย แล้วดูของกลางกันเลย เลขสี่ครับ สี่ ที่ถือไว้อย่าตกใจนะครับเผื่อมีข้างเคียงนะ ถ้าไม่ถูกมีข้างเคียงนะไม่มีคนถูกตรงๆก็มีข้างเคียงนะสีอะไรดี สองตัวท้ายสองตัวท้ายมีสองตัวท้ายสองตัวท้ายสี่สี่ครับ มีเปล่าไหนขอดูครับ44จริงหรือเปล่า โอ้ถูกต้องถูกต้องรวดเร็วรุนแรงและชัดเจนอ่ะในนี้มี44ป่ะมาพร้อมกันอ่ะมาพร้อมกัน เมื่อกี้เขายกพร้อมกันเดี๋ยวต้องเอากรรไกรตัดแบ่งเสื้อกัน ยัง ครับให้คนละตัวนะครับคนละตัวไม่ต้องเอาไปสองตัวนะครับให้ชุดนึงนะให้ชุดนึงนะ จะเปลี่ยนแบงก์ก็ได้นะครับ อนุญาตแล้ว ถือสามใบนะถือสามใบนะใครจะเปลี่ยนแบงค์ไหม เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม ใครเปลี่ยนครับใครเปลี่ยนเจอเลยนะครับผมให้นับ1 ถึง 5นะเปลี่ยนเสร็จแล้วก็นะครับ1 2 3 4 5ครับใครถือเกินกว่า3ใบกรุณาเก็บนะครับ3ใบนะครับ3ใบ หลักสิบครับเลขที่ออก หลักสิบเลขที่ออก พี่ทำตังหล่นนะพี่ทำตังโอ้รีบดูกันใหญ่เลย6ตังหล่น โอ้โหไม่สนใจกันเลยตังหล่นแล้วดูกันใหญ่เลยมาสี่แล้วครับ
เดี๋ยวก่อนสิตุ๊กตาใจเย็นๆนะ
น้องส้มมาจากไหนเอ่ย
อุ้ยคุณอย่าเรียกชื่อดิฉันสิเดี๋ยวเขาได้ยิน
เอ่ย
อ๋อ
น้องส้มมาจากไหนเอ่ย
มีผลไม้
ไปให้แล้วนะ
ชื่ออะไร
มีถามคำถามนี้แต่แรกแล้วไม่มีใครตอบ
ยากกว่าตุ๊กตาอีกนะเนี่ย
พี่ตอบได้ไหมคะทางด้านนี้ตอบได้ไหมคะ ตอบได้ไหม
ชื่อค่ะใครชื่อพิธีกรสองคนค่ะตอนนี้
ใบให้ว่าอีกคนนึงชื่อออ่าง
องุ่น ไม่ได้เป็นผลไม้อะ
มากันทั้งเทือกสวนไร่นาแล้วค่ะ
คนนี้ไม่เกี่ยวกับผลไม้แต่อยู่ในอักษรพยัญชนะไทย
ออ่างคำเดียวสั้นๆเลย
โอเอเอาเข้าไป
เกิดสมัยแม่พลอยปะจ๊ะ
เรียบร้อยไม่เชื่อคุณ
อ้อม
ยังค่ะ
อ้อมใหญ่ปะคะ อ๋อไม่ใช่
เออะคะเอยังค่ะเอยัง อ๋อเอ มีพยางค์เดียวมีพยางค์
อ้อมไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะใครแจกประกาศ
อ่ะคล้ายคล้ายคำว่า
ตั้งใจมาก
คล้ายๆคำว่าเอื้อนเอ่ย ใบให้
แล้วใครล่ะ
สองชื่อใครมั่นใจ
เอ๋ยกับ เอ๋ยพี่แล้วคุณพี่ตะกี้ที่ฉันเฉลยแล้ว
ฮะ ผิดคุณพี่คะ
คุณพี่
สองชื่อนะคะสองชื่อ
เดินมา
แฟนพันธุ์แท้จริงขอถามชื่อพี่คะ
คุณพี่เดี๋ยวคุณพี่หนึ่งแท่ง ให้สำหรับความพยายามค่ะ
แล้วเพื่อนชื่ออะไร
เชิญค่ะ
ชื่อเชอรี่เหมือนกันหน้าตาดีเหมือนกันภูมิใจมาก
คุณคะ โอเคถึงเวลาตุ๊กตาของเราแล้วค่ะ
ค่ะอยากจะออก
ใจจ้า มาเลยนะคะขอรอปลอบใจโพสต์อิทนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ เอาล่ะ ประเทศไชน่าที่บอกว่าไปเที่ยวกัน บ่อยนะจ๊ะอ่ะเริ่มค่ะ โอ้โห อยู่แต่ประเทศไทยเหรอคะสองและ ยังไม่ได้นะคะไม่เป็นไรอ่ะขอเราตอบใจรับที่ DHL Girls เลยค่ะ แต่เราบอกว่าเราแจกรถนะคะเราแจกรถเล็กๆไม่เราแจก10 ล้อกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ China ยังไม่ได้ China โอ้ย แตกไปแล้วนะคะรถคันนี้นะคะเติมน้ำมันให้เขาด้วยนะคะยินดีด้วยนะคะ โอ้ขับไปรับลูกเลยนะคะเอพี่แสดงว่ามีลูกเท่าทีมฟุตบอลเลยนะคะเอา10 ล้อไปรับขนาดนี้ คุณพี่คะชิมอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางนะโอเคพร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ เอาเลย China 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 อยู่นี่ค่ะคุณพี่ คุณพี่สาบานนะคุณพี่ใส่แว่นนะคะยังใส่แว่นอยู่อ่ะหนึ่งสองสาม เป๊ะมากแสดงว่าไปงานวัดบ่อย ถ้าตาน่าจะเดินเอ็มโพเรียมไม่น่าเลยจริงๆคนเราดูกันภายนอกไม่ได้นะคะ เปลี่ยนประเทศต้องไหมคะ ไชน่ามาปึ้งปึ้งได้ไปสองคันแล้วนะคะอ่ะท่านอีกท่านหนึ่งขอเป็น limit 10 10ท่านหรือว่า10คันนะ10คันเหรอคะ10คันเล่นยัน5 โมงเย็นนะคะหนูว่า อ่ะไชน่าค่ะไชน่าคือด้านนี้ค่ะคุณพี่ด้านนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นบริษัทเราให้เหมือนกันนะคะเอาแหละหนึ่งแต่ว่ากระเป๋าหลุยนี่มันเกะกะหนูช่วยถือก็ได้นะคะต่อไป2-3 หมื่นอย่าวางนะคะคุณพี่แหม อยากจะกระโปรงเช็ดให้จริงอ่ะพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม โอ้ยรุนแรงไปนิดหนึ่งนะคะใครเอากระเป๋าหลุยฉันวางนะคะเกิดความโมโหโอ้ยไม่ได้นะคะเดี๋ยวซื้อใบใหม่ซะเลยนะมันน่าโมโหจริง ไม่เห็นเลยค่ะ แต่อ่ะหนึ่งสองสาม โอ้โห สงสัยหน้าตาแบบนี้ไม่ได้นั่งรถบรรทุกแล้วนะคะเล่นเกมกับเรานะคะ ง่ายๆเลยนะคะเดี๋ยวรอบหน้าช่วงเวลาประมาณ 16 นาฬิกา 4 โมงเย็นมาเจอกันได้บูธ DHL Express ของเราเรามีรถมาแจกมีเกมสนุกๆแบบนี้มาแจกกันอย่างแน่นอนแต่ตอนนี้ใครที่ทำนะคะไม่ว่า